สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนแนะนำวิธีการเพิ่มยอดคนดูคลิปเรียวของเรานะคะใน IG แบบปลอดภัยเลย สามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นวิธีนี้ใช้ได้แน่นอนเลยค่ะทำให้คลิปของเราขึ้นฟีดแน่นอนเลยนะคะ จะมีขั้นตอนวิธีการแบบไหนเราไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าหน้าเว็บไซต์กันเลยค่ะ ที่เราจะใช้บริการวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า KM Social นั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วก็สามารถกรอกรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราสมัครสมาชิกอยู่แล้วนะคะทำการใช้งานมาแล้วเบื้องต้นเราก็จะเข้าสู่ระบบกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บ KN Social นะคะ ที่เราจะใช้บริการวันนี้ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการเหมือนกัน ก็ค้นหาง่ายๆใต้โพสต์เลยนะคะ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าปกของคลิปก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการขั้นตอนแบบไหนเราก็ไปดูกันเลยนะ อันดับแรกเลยใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดที่แท็บเมนูเติมเงินได้เลยนะคะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้ 3 ช่องทางเลยนะคะ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็คริปโตนะคะ ทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำให้เราด้านล่างเลยนะคะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำแล้วก็ไปทำตามกันได้เลยนะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดคนดูคลิปเรียวของเราใน IG นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะกดไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ที่เราจะมาใช้กันวันนี้นะคะ แล้วก็จะกดไปที่ Instagram นะคะ มีแพลตฟอร์มให้เราเลือกหลากหลายเลย หมวดหมู่นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดคลิปเรียวนะคะ แล้วก็เลือกเมนูไปที่เพิ่มวิวคลิปเรียวได้เลยค่ะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการอันที่2นะคะ อันแรกน่าจะบั๊กนะคะ ระบบก็กำลังทำการแก้ไขอยู่นะคะ เราก็จะมาเลือกอันที่2กันเลยนะ ลิงก์ก็กดไปที่หน้า IG ของเรา แล้วก็คัดลอกมาเลยค่ะ พอเราคัดลอกลิงก์มาแล้ว เราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยที่เว็บจะทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายยังไม่ถึง 1 บาทก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ กับบริการแบบนี้นะคะ สามารถทำให้คลิปเราขึ้นฟีดได้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะเปิดการมองเห็นนะคะ ก็สามารถทำวิธีการนี้ได้เลยนะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ พอเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้เลย แสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ใครที่อยากดูรายละเอียดนะคะ ในการสั่งซื้อเราก็สามารถกดไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ให้เราเลย แล้วก็ลิงก์ที่เราใช้บริการนะคะ มีค่าบริการปริมาณแล้วก็สถานะแจ้งนะคะ ว่าระบบกำลังดำเนินการ ใครที่มีปัญหานะคะ ข้อสงสัยอะไร อยากติดต่อแอดมินก็ติดต่อแอดมินที่ช่องทางติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็สามารถเอาเลขออเดอร์เมื่อกี้มาใส่ แล้วก็แจ้งปัญหาใส่หมวดหมู่นะคะ ได้เลย ขอความเร็วขอยอด หรือว่าขอยกเลิกบริการ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพเพื่อความสะดวกรวดเร็วก็สามารถส่งแจ้งแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ใครที่อยากดูบริการเสริมนะคะ ก็มากดที่แท็บเมนูบริการทั้งหมดได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของบริการทั้งหมดนะคะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยให้เราเลือกนะคะ ก็จะมีคำแนะนำรายละเอียดคำสั่งซื้อต่างๆนะคะ ที่จะแจ้งให้เราเลย แล้วก็มาศึกษาหน้านี้ได้นะคะ ใครที่อยากจะให้เพื่อนมาใช้บริการเหมือนกัน อยากเพิ่มยอดวิวแบบปังๆนะคะ แล้วก็สามารถกดมาที่คำแนะนำเพื่อนได้นะคะ เราสามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาใช้งานกันได้นะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้งาน หรือว่าเติมเงินเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 3% เลย หน้าต่างนี้ก็แอบสร้างรายได้ให้เรากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าระบบทำการเพิ่มยอดวิวคลิปเรียวของเราใน IG หรือยังเราก็กดไปที่ IG ได้เลยค่ะ ยอดคลิปเรียวของเราตอนนี้มีแค่ 3 คนนะคะ เราก็จะมารีหน้า IG ของเรานะคะ ระบบก็ทำการได้สะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ จาก 3 คนตอนนี้ก็เป็น 103 คนยอดตามที่เราต้องการเลยนะคะทำได้แบบง่ายๆเลย ใครที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาเข้ามาใช้บริการกับเว็บดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ คลิกลิงก์ใต้โพสต์เข้ามาส่องกันได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ